อ้าว ครับผม โอ้ เจอมรสุมเข้าไปก็มีหลายเรื่องหลายราวเลยครับวันนี้ มาซ่อมแมคโครก็ซ่อมได้นิดหน่อย มาเจอทีมงานรถติดครับ <laughs> เนี่ย พี่น้องเพิ่นมาหาเห็ด รถติดครับ สิได้เอาอันซอยกันเอาขึ้นก่อน กำลังเอารอกไปสาวอยู่ครับผม ครับ นี่แหละครับ มาเจอกันอยู่ข้างทาง ผมก็เลยเอารอกลงมา สาวดึงกันแล้วสิเอาอีเฒ่าไปแก่ขึ้นมาเบิ่ง โอ้ พายุมานี่ มาจะเก็บเห็ดกันจั่งใดบุล่ะครับ ตอนนี้อยู่อำเภอเกษตรวิสัยครับผม มาซ่อมรถโคมัตสุน้อยคันนั่นแหละ เอา ซอยเหลือกันเท่ากันครับ เอาละครับ ท่ามกลางสายฝนตอนนี้ก็ลากขึ้นมาได้แล้วครับ โดยอีแก่ <laughs> ครับผม ครับผม โอ้ ช่วยเหลือกันไปครับ บ้านเมืองเรา ครับผม ครับผม ครับ พี่น้อง นี่ก็เป็นสภาพป่า สีตรงข้ามครับ ที่รถแมคโครจอดนะครับ รถแมคโครจอดอยู่ฝั่งพุ้น มื้อนี้ก็เฮ็ดหยังบ่ได้ดอกครับ ประกอบปั๊มแล้วก็ติดตั้งบ่ได้ พอดีหมู่พวกเพิ่นมาหาเก็บเห็ด รถติดซั่นเด้อบาดเนี่ย <laughs> ก็เลยได้มาลากมาดึงซอยกัน ได้ฟีลเดี๋ยวบรรยากาศครับพี่น้อง ฝนก็ตก พี่น้องทางไกล รถติด <laughs> โอ้ย พุ้นละ คันหน้าขึ้นแล้วครับ ตอนนี้ เอา เมือบ้าน ผมก็สิเดินทางกลับซะก่อน พายุใหญ่เข้า เฮ็ดหยังบ่ได้แล้วครับ ครับผม ครับผม หลังจากลากรถออกซอยกันในป่าแล้วก็ โอ้ย พอดีมาแวะมีอันศาลาที่พักผู้โดยสารเพิ่นอยู่ข้างทางนี่แหละครับ อาบน้ำอาบท่า อาบน้ำฝนมันก็นะ ตกดีหลาย <laughs> บ่ได้พ้อฝนดนครับ บ่ได้พ้อฝนมาดน อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่ ก็จั่งสิได้เดินทางต่อครับ โอ้ย คือเห็นซุมอันหมู่เพิ่นไปเก็บเห็ดว่าหั่นน่ะ ลาวย่างหารถไปซอย ลาวเพิ่นแนมเห็นรถผมกำลังซ่อมแมคโครอยู่พอดี ย่าง 2-3 กิโล มันอยู่ในป่าแฮงไหมครับ ลาวเข้ามากันจั่งใดบุนี่ ก็พอดีมันมีรอกครับ มีรอก เลยเอารอกไปสาว สาวมัดใส่กงไม้ สาวขึ้นจากหม่องมันลมๆ แล้วก็เอารถผมลากอีกเทื่อหนึ่ง ก็เลยได้เมือ <laughs> มีแต่ผู้เฒ่ามาเก็บ โอ้ เป็นตาลิตนหายหนาวสั่นกัน ผมก็หนาวคือกันครับ เปลี่ยนชุดเปลี่ยนหยังเรียบร้อย ก็จะเดินทางกลับพนมไพรครับ ระยะทางก็ประมาณ 100 กิโล กินบรรยากาศครับมื้อนี้ ทีมงานในเฮาฝนตกพร้อม <laughs> ได้บรรยากาศ เตรียมการใส่เบ็ด <laughs> โอ้ ดีใจครับ ดีใจ ดีใจฟ้าฝนมา ครับ ครับผม